บ่ได้บ่ได้บ่ได้บัตรนำเขาเจ้าบ่ซั่น
บ่แล้วบ่เคยมีบัตรแค่นี้
โอ้
มีแต่บัตรประชาชนแล้ว
ลูกเมียก็บ่ได้คือกัน
บ่ได้
โอ้ มีเงินหลายใช่บ่คือบ่ได้บัตร
บ่ เขาบ่ให้เขาบ่ผ่านนะ
เขาบ่ให้บัตรเลยเนาะเอาก็มีอยู่ควายมีอยู่แต่ว่าเห็นควายหน่อยเลยมาพามาเบิ่งซะก่อน เพิ่นว่า เพิ่นว่าเขาเจ้าซื้อกันแล้วล่ะ ซื้อกันแล้วว่าซั่น ควายหน่อยเขาเจ้าซื้อกัน สี่ห้าพันบ่ หรือตัวละสามพันหอดอยู่บ่ ควายหน่อยพี่น้อง มันเป็นแปดพันเพิ่นบอกเพิ่นว่าเมื่อกี้ฝรั่งก็บ่กล้าลงมาเพิ่นย่านเหยียบชาติขี้ตม ตลาดมันเละพี่น้องคุณหญิงคุณนายมาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อหันบ่ใส่เกือบสุนยองมาเลยถอดทิ่มเกือบไปเด้ ตลาดมันเละ เจ้าของตลาดเพิ่น อันสิได้เงินบ่บ่กล้าเอาซื้อหินมาใส่ เนาะ ขายข้างนอกคุณพี่น้องขายอยู่ข้างทางคุณ อันใบเพิ่นก็สินำไปเก็บบ่ดอก ตลาดมันยังเละ ว่าพี่น้องในห้อยเพิ่นก็ตีอยู่ว่ามันเละว่าใส่มันเข้าขายข้างในบ่ได้ ในวงตลาดแท้ๆเนี่ยเข้าไปบ่ได้พี่น้อง ต้องขายอยู่ทางดำสิได้อยู่เพิ่นว่า แต่ว่ามัน เจ้าของคนจักเจ้าของมันจะไปใส่ เศร้าหอดเศร้าบ่ อันนี้ ปล่อยแม่ มาทางนี้พี่น้อง แต่เจ้าห้อยบ่ของเจ้าไปหยังมาล่ะ
บ่มีหยังเด้
เป็นได้ตู้หนอมอยู่จังได
โอ้หนักอยู่
แล้วเป็นหยังก็ป่วยหนักติ
ป่วยหนักอยู่
โอ้สาขาน้องรุ่นเดียวกับรุ่นหุ่น
ตัดใส่ออก
ตัดใส่ทิมล่ะ กินนกเลยใส่บัตร
ต่อตัว
โอ้ตัดต่อใหม่
ตัดใส่ไป
ของตู้ตู้หนอม
ตัวน้อย
ตู้หนอมตู้ว่อตู้ยังสามสามสามอันนั้นสามก่อนเสา
ว่าเวียดเอาเพิ่นมาต่อกันสิบแปดร้อยแต่ว่าเข้าพัน
บ่ อืมผู้สามมาบ่ได้ผู้สองมาได้อยู่
แต่หันจักจังใดหันหน้าคือบ่
นี่ก็ค่อยแม่พี่น้อง ทั้งไฟละตัวแม่นี่ห้องยายออกแม่ทั้งเจ้าบ่นี่
ขายเพิ่นน่ะ
โอ้ขายเบิดล่ะ ฮอดหมื่นบ่นี่
หมื่นกว่าได้
นี่พี่น้อง
เกิด
เขาเจ้าขายได้พี่น้องเขาเขาได้เงินหมื่นเขาเจ้ามาหาซื้อรุ่นนี้แหละไปเลี้ยง นี่หมื่นกว่าเพิ่นว่า พวกเขาเจ้าซื้อได้เงินหมื่นใช่ไหม อันค่อยหน่อยเขาเจ้าพอดีกับเงินเขาเจ้าก็ซื้อกัน ของดอนนี่ขายให้เวียดแล้วบ่
คันว่าขายก็ต่อกันอยู่หมดคือบ่อน
โอ้ ใส่บ่มไว้ซื่อ
มันบ่มบ่เจียว
แต่เก่ามันคือ
ๆอันนี้บน
เขียนใบแป๊บๆให้ลูกเขาเอา
เวียดบ่มไว้ซื่อๆพี่น้องแต่ว่าให้ได้สุกเนาะ
มาโบมเด้อขันโบม
บ่มไว้บ่มไว้อันนี้เดี๋ยวสั่นขายแล้วไปนี่ เท่าไรราคาเพิ่นตัวนี้
อันว่าห้องไว้หมื่นหนึ่งจ้ะ
เพิ่นว่าหมื่นหนึ่งบัดขายบ่ฮอดดอกเนาะ
ห่อรุดอยู่จ้ะรุดนิดๆโยนบ่ฮอดหลายดอก
นี่พี่น้อง ลดได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่อย่าโทรมาให้ไปส่งไก่เด้อบ่ได้ไป
ผู้ใด เด้อ เพิ่นว่าบ่ไปไกลว่าซั่น
บ่ได้ไปคือขายในตลาด
ผู้ใดได้เงินหมื่นแล้วเขามาซื้อรถเนาะเบิกแล้วก็มาเอารถพี่น้องเงินหมื่นเขา
บ้าน
อันมัน
ซ่องเงินหมื่นเขา
อันมันได้เงินหมื่นน้ำเขาก็สิซื้อซะดอกเดี๋ยวนี้
อืมบ่บ่ได้บ่เจ้า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้บ่ได้เนาะ นี่พี่น้องของแม่ออกเนาะ
จ้า
หมื่นเพิ่นห้องไว้หมื่นหนึ่งเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสี่จ้ะ
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดอันมีได้เงินหมื่นก็ฟ้าวมาซื้อไว้อย่างน้อยใส่เบิดแล้วบ่ได้ควายเลี้ยงเด้ เอาผู้บ่มีแนวไปดอกหวะผู้มีแนวอื่นไปก็ไปสักก่อนพี่น้อง อันนี้ควายเขาเจ้าเอามาขายให้เวียดพี่น้อง บ่ต้องไปขายในตลาด นี่ แกมาขายให้เวียดทั้งพี่โลด ควายควายเถือกควายอ้วนๆตลาดทางในมันเละมันนั่นนั่น อืม เละเว้ย คุณหญิงคุณนายบ่กล้าเขาเด้มันเละ อืม จักบาทอะซับนี่ขายนั่น ฮอดสองหมื่นบ่
สิบห้า
หมื่นห้าบ่ โอ้บักหำแขนหมื่นห้าบางนี้เด้สัน คุณยังไม่ได้ขายเนาะ โอ้มื้อนี้ขายกันอยู่แต่อยู่ทุนทางพี่น้อง เพราะวางในมันเละแห้ง เงินหมื่นออกพี่น้องเขาอยู่รัฐบาลเขาเจ้าแจกเงิน ให้บ้านก็มีกำลังซื้อเขาได้มาหาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยง ก็ตัวละหมื่นนี่แหละพี่น้อง
แม่เขาให้หกเจ็ดพันแล้วเนาะสิมาขาย
เขาเจ้าซื้อตัวละหมื่นละ เขาเจ้าก็ห้องตัวละหมื่นเขาเจ้าก็ ขายตัวละ แปดพันเก้าพันเขาเจ้าขาย ซุปมันใหญ่กับเวียดนามเอา ซุปมันใหญ่คือจังซี่ นี่ก็เวียดนามซื้อพี่น้องซุปใหญ่ๆมื้อนี้ก็เลยควายบ่มีพี่น้องควายเบิดละ เนาะควายจากเบิดแล้วเนาะเวียดร้อนได้ยังมาละขายมื้อ นี่บ่จักบาท
ซื้อน้ำเวียดดิ
ซื้อน้ำเวียดโอ้เวียดน้ำซื้อน้ำกัน
เออเวียดกับเวียด
เวียด เวียดไทยซื้อกับเวียดนาม
เขาเวียดซื้อ
ซื้อเนาะ
ให้ซื้อเวียดเลย
แต่ไทยซื้อน้ำเวียดซื้อขึ้นบาทเท่าใดละซื้อมา ซื้อมาเท่าไหร่ละ มันม่านบ่ โอ้ย่านเวียดได้ไปขายแล้วซื้อไว้คนเลี้ยงเนาะ เท่าใดราคาขายบาทนี่ขายได้เท่าใด
ขายได้บ่
อ่า
บ่ขายดอก
บ่ขายโอ้อันนี้ก็บ่ขาย
บ่ขายบ่ขาย
เพิ่นว่าบ่ขายพี่น้องจะไปส่งพวกพิษณุโลกบ่
แมนแมนแมนส่ง
โอ้มันไปมันจากเบิดแล้วเนาะ
แมน
เพิ่นว่าควายจากเบิดแล้วพี่น้องเวียดก็มาขนนี่แน่พิษณุโลกมาขนเอาแน่กันจากเบิด นี่เพิ่นก็ว่าขายซอกคือปิดการขายแล้วมื้อนี้
การขายตัวนี้
นี่พี่น้องมันเบิดเด้อพี่น้องควายก็ได้ ฟังในเวียดก็เอาแล้วนี่ ตัวนี้เวียดก็เอาแล้ว นี่พี่น้องเลี้ยงให้มันอ้วนๆจังซี่ควายนั่น หันมันอ้วนมันเป็นราคารถดอก ถ้ามันจอยมันหันบ่ได้ราคาเด้ นี่เพิ่นก็ซื้อ เท่าไหร่ เศร้าแปดบ่ ฮอดสามหมื่นบ่เพิ่นซื้อ ประมาณนี้เนาะ
ปกติบ่ได้ใส่ให้เนาะ
ควายตัวนี้ของห่างของห้อยอ้วนมันแม่นบ่ อ้วนเมียหลายอ้วนมันอ้วนอ้วนรีสอร์ทไหม
โอ้
<laughs> เพิ่นว่า เพิ่นบ่แม่นบ่แม่นอ้วนรีสอร์ทของอะไรนะของตาน้อยตาน้อยมานอนแม่ ตัวอ้วนบ่ได้มามื้อนี้ของตาน้อยของของตาน้อย
มาบอกอ้วนมาอยู่มากับเมียมันขายงัวเดี๋ยวนี้
บ่ของของตาน้อยเราถามเราอยู่มื้อเช้านี่ ฮันเด้เด้ของยายอันนั้นยายยายยายหมอนนี่แหม ผู้หญิงนี่นะก็ได้เงินหมื่นบ่พญายดำ เงินหมื่นได้จักหมื่น
วันที่สามสิบจะได้
โอ้เจ้าได้ที่สามสิบกับเมีย
บ้านยังมองเก่าแล้วบ้าน
โอ้ คนละหมื่นสองหมื่นแต่ละเฮือนเนาะมันในเฮือนมีจักคนได้
สองคน
สองคนก็ได้สองหมื่นเนาะเอาไปซื้อหยังละบาทนี่
มาค้างไว้ถึงแล้ว
อ๋อมาซื้อควายน้อยไว้เนาะซื้องัวซื้อควายคนมักงัวควายเนาะ เนาะซื้องัวซื้อควายพ่อใหญ่ว่าได้บาทได้หยังเจ้า
บ่ได้เขาบ่ให้
แน่ คือบ่คือกันคนคือกันคือบ่คือกันบาทนี่
บรรลุเขาก็บ่ให้
โอ้บ่ได้เลย
เออเลยบ่เอาจักอย่างอยากจะย้ายอยู่เฮือน
ในเฮือนบ่ได้จักคน โอ้ยายได้อยู่โอ้ใครอยู่ยังยายได้อยู่แต่เฮารอรอบหลังเพียง
มีสองคนได้ผู้หนึ่งใครอยู่เนี่ยเนาะ
เนาะยังได้คนหนึ่งโอ้
เงินเจ้าสู่ไปพ่อสามหมื่นนี่
แน่ได้กันแล้วเนาะ
แต่ว่าตัวใหม่
ตัวใหม่ยังซื้อติ ได้กันหลายได้แล้วบ้านนี่ชุดไทย ฮะ แปดพันห้าได้ราคาเก่า <laughs> ราคาเต็มมือเศร้านี่
ต่อตั้งแต่
เนาะ
เป็นมาแกล้ง
ต่อแต่รถที่แรกพี่
จนแดดออกแล้วก็ยังได้แปดพันห้า
ยังราคาเก่าอยู่
แล้วซื้องานมาสิบสองเดือน
เพิ่น เพิ่นว่ามันม่านโดนพดบ่เพิ่นเนาะ ม่านสิบสองเดือนว่าซั่น
ม่านหากินจะมาม่านโผดม่าน
อีกห้าเดือนจังสิออกกันว่าว่าจะได้สิบสองเดือน
เศร้าแปดครับเศร้าแปดครับเนาะ
ยินบ่ ม่านหาจะมาม่านโผดม่านโผดม่านสิบสอง
มันม่านโดนไปออกเวียดนามพุ่นละเนาะไปฮอดเวียดนามนี่ไปออกลูกเนาะ
มันบ่มันสร้างนี่สิไปม่านโดนปานนั้น
เพิ่นขายแล้วพี่น้อง <laughs> ซื้อได้ถือได้ขายเถอะโอ้ จะไปส่ง
พี่เราวันนี้
<laughs> โอ้นี่เพิ่นขายกันเพิ่นได้กินเราแล้วนี่เพิ่นว่านี่ เนาะซื้อขายกันแล้วเพิ่นว่า
ขายเท่าไหร่ละปลาตัวนี้
เพิ่นว่าสิบสี่ว่าซั่น สิบสี่บ่ หรือเขาเจ้าตัวเฮาซื้อ
สิบสี่โอ้ยเขาซื้อมากันเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ด อันนี้
เจ็ดพันเท่าไหร่ปลากำไรจักบาท
กำไรหลายๆปานไหนติบ่ต้องถามทุนดอกขายกำไรโลด
อย่าถาม อย่าถาม
สองตัวนี่ นี่พี่น้อง แปดพันมาที่สองตัวนี่ ถือตัวละสี่พันเนาะโอ้เงินหมื่นได้ทอนเลยเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง เงินหมื่นหนึ่งได้ทอนสองพันยังได้ใส่อีกเด้เนาะ นานดิพี่น้อง ซื้อมาสี่ตัวละหมื่นกว่าเอามาแบ่งขายสองตัวก็ได้แปดพันละ โอ้นี่พี่น้องหาซื้อทุนนี่พี่น้องนี่เพิ่นว่าสี่ตัวหมื่นนี่ยังมีอยู่ โอ้นี่พี่น้องอันนี้เพิ่นซื้อมาแปดพันนี่ เขาเจ้าซื้อขายกันแล้วล่ะ
กับลูกสาว
ลูกสาวก็ได้นี่
ผมน่ะบ่ได้ดู
นี่สองหมื่นแล้วเนาะ ว่างโครงการไว้ซื้อยังไงสองหมื่น
วางโครงการลูกสาวแล้วว่าที่มันขอควบหนึ่งว่าซะ
โอ้สิเอา
มาเบิ่งมาเบิ่งควบ
เอาแม่ลูกเนาะซื้องัวคือกันพี่น้อง ซื้อแม่ลูกไว้
ซื้อไว้ให้ลูกสาว
เนาะ ให้มันออกลูกออกเต้าเนาะ
เงินเขาเห็นเนาะซ้ำเงินเขาเขาได้มากกับของเขา
เนาะ ของเขาเลยเนาะ เอาไปใส่กับเบิดพี่น้องเอามาซื้องัวไว้พี่น้อง
มรดกนายก
เลี้ยงไว้ อันนายกเพิ่นให้ไว้ให้ทุนให้ฮ้อนไว้เฮาเอาไปค้า เอาไปขายผู้ใดบ่มีธุรกิจค้าขายก็เอามาหาซื้องัวซื้อควายไว้พี่น้องเซาให้เซาหน้าเฮา เป็นทุนเป็นฮ้อนให้เพิ่นทุนฮ้อนให้แล้ว ซ้ำพ่อซ้ำแม่ทุนให้เนาะ เฮาก็ต้องต่อทุนให้มันได้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีงัวพี่น้อง ถามหาตัวใดมีแต่เขาเจ้าเอาได้ไหม
เฮ็ดแนวกินขายหนึ่งขาย
ขาย เงินหมื่นนั่น
ย่ายแล้วก็เฮ็ดเดือกอยู่น่ะ
ไปต่อยอดเอา
เว้ยไข่สองพัน
ลางคนว่าใส่เบิดตั้งแต่มือให้เรียกว่าซั่น
แมน
เนาะมันบ่คือกันคนเนาะคนบ่คือคนเนาะ
มันคนบ่คือกันทัน ยืมมาก่อนยืมวงไฮโลนี่
โอ้ ไปยืมเงินผู้อื่นมาแล้ว
เออคนตายบางสองสามมือยืมนี่มืออื่นมือนี่เงินสิออกเลขศูนย์นี่เขาให้ยืมได้ทัน
เออ เออ สอกไว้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 นี่
ออกดอกพร้อม
ออกดอกเขาก็อ่านเอาดอกเนาะ
ว้าย
เงินออกเขาก็คุบปั๊บรถ
เจ้าหนีได้บัตรในเงินหมื่นมาเขาค้ำแอวทืน
ค้ำแอวใส่เลย
<laughs> ถือไม่นะสามถาดเลยที่ว่า
โอ้เอาพี่น้องเอาผู้ใดได้เงินหมื่นละเด้อพี่น้องเด้อเวียดนามเพิ่น
เด้อท่าน
รับซื้ออยู่ทั้งตลาดอันหน้าเมืองหน่อยได้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า งัวมันก็เริ่มหน่อยถอยลงเบิดลงแล้ว อยู่ข้างในผมก็มีอยู่บ่หลาย ผุนข้างพุ่นก็มีอยู่พี่น้องเพิ่นขังไว้กระจัดกระจายไว้ แต่หันบ่พอเที่ยวดอก เพิ่นมารับซื้ออยู่ทั้งพี่ละทั้งบ้านหน้าเมืองเพิ่นเพิ่นเซาที่อยู่ตรงนี้พี่น้อง อันทั้งอัน เวียดห้อยเวียดนามเพิ่นมาเซาที่ทั้งตลาดนี่ล่ะ ก็มาพักอยู่นี่ผู้ใดมีงัวก็เขามาขายหมองนี่ล่ะตลาด วันศุกร์พี่น้องตลาดวันศุกร์ แต่ว่าถ้ามีควายใส่ใหญ่ๆก็มาขายได้งัวใหญ่ๆก็เอามาขายบ่บ่เลือกวันอยู่หมองนี้พี่น้อง รับซื้อตลอดเบิดมือเบิดเว้น ซื้อทั้งงัวทั้งควายเพิ่นว่าเพิ่นรับซื้อส่งออกประเทศนอกเพิ่น เพิ่นไปส่งขามเวียดนี่พี่น้องเพิ่นมาขายเพิ่นมารับซื้อผู้ใดอยากขายก็เอามาขายให้เพิ่น นี่เพิ่นมาเซาทีเพิ่นมาอยู่นี่แหละ นี่ทั้งปีก็มีงัวอยู่ มือหนึ่งมือหนึ่งก็รับซื้อเบิดมือนั่นล่ะผู้ใดมีแต่ว่าช่วงนี้งัวมันก็อยากเบิดแน่ล่ะอยากอึดแน่ล่ะ มันก็สิบ่ได้หลายไปไหนดอกพี่น้อง นี่มีบ่หลายบ่พ่อเที่ยวดอกมื้อนี้นี่ นี่ฟังนี่แต่เก่ามันงัวเป็นร้อยพุ่นนี่มันเขาเจ้าซื้อมาไว้แถวนี้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ ก็ต้องรออีกหลายนัดอยู่ ต้องรอมื้ออื่นวันวันเสาร์เพิ่นสิไปซื้ออยู่โคกเจริญมาสมทบใส่จังสิพ่อ จังสิพ่อ